และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสนี้นะคะ คลาสนี้คืออะไรค่ะ คลาสนี้นะคะมาจากงานวิจัยด้านความสุขนะคะที่เริ่มต้นนะคะ โดยศาสตราจารย์ดรมาร์ตินเซลิกแมนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียในสหรัฐอเมริกาค่ะ หนูดีเองเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนนะคะคลาสนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่า positive psychology หรือว่า science of happiness นะคะ วิทยาศาสตร์ความสุข หรือว่าจิตวิทยาเชิงบวก หนูดีก็ได้เรียนกับอาจารย์ของหนูดีนะคะ ในสมัยที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่สหรัฐอเมริกานะคะ อาจารย์หนูดีชื่อดรทาลเบนชาฮาร์ก็สอนคลาสนี้เลยค่ะ หนังสือของอาจารย์นะเอามาให้ดูนะคะที่มาที่ไปแปลเป็นภาษาไทยเราด้วยนะคะ ชื่อเปิดห้องเรียนวิชาความสุขนะคะ แปลจากหนังสือชื่อว่า Happier ก็เป็นหนังสือที่อีกเล่มที่ดีมากเลยนะคะ หนูดีตอนที่เรียนกับอาจารย์เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ ความประทับใจมากมายเลย จนพอกลับเมืองไทยค่ะ หนูดีก็มาเขียนเป็นหนังสือของหนูดีเองนะคะ ชื่อว่าอัจฉริยะสร้างสุขเล่มนี้ค่ะ ก็มาจากงานวิจัยจริง ๆ ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่วิจัยกับคนที่มีความสุขเป็นพิเศษในสังคมว่าพวกเขามีนิสัยหรือว่าพฤติกรรมยังไงนะคะ ที่แตกต่างกับคนทั่วไปที่บอกว่าอ๋อชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขขนาดนั้น งานวิจัยเหล่านี้เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจมนุษย์ แล้วก็เข้าใจตัวตนของเรามากขึ้น บางเรื่องแค่เอามาทดลองทำนิดๆหน่อยๆเนี่ยความสุขในชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนูดีก็เลยจัดเป็นคลาสให้ทุกคนมาลองเรียนออนไลน์นะคะ ถือว่าเพื่อให้คนไทยได้รับประโยชน์จากงานวิจัยดีๆ เหล่านี้เช่นกันค่ะ สมัยที่เราเรียนกันในห้องที่อเมริกานะคะ ทุกคลาสเราก็จะมาศึกษางานวิจัยต่างๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมให้ไปทดลองทำเพราะเราไม่สามารถที่จะมีความสุขขึ้นได้จริง หรือว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงได้จริง ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนต้นดีสรุปงานวิจัยนี้ให้ฟังสั้นๆ และเดี๋ยวจะมีสิ่งที่คุณต้องไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ แล้วต้องทำทุกวันด้วย งานวิจัยนี้ค่ะ ก็เป็นงานวิจัยนะคะ มีชื่อว่า Counting Blessings versus Burdens นะคะ An Experimental Investigation of Gratitude and Subjective Well-being in Daily Life ยาวเนาะ Counting Blessings versus Burdens: An Experimental Investigation of Gratitude and Subjective Well-being in Daily Life. Robert Emmons, University of California at Davis. Michael McCullough, University of Miami. เดี๋ยวดีแปลเป็นไทยอย่างนี้ค่ะ เลิกบ่นสักทีโฟกัสเรื่องดีๆ แล้วชีวิตจะดีขึ้นมากมายเลย อืมงานวิจัยนี้นะคะก็ทำโดยนักวิจัย สอง คนค่ะ University of California at Davis นะคะ แล้วก็ University of Miami นะคะ นักวิจัยมีชื่อว่าคุณโรเบิร์ต เอมมอนส์ค่ะ แล้วก็คุณไมเคิลแมคคาล่านะคะ งานวิจัยก็ได้ทำซ้ำ สาม ครั้งเลยทีเดียวนะคะ เป็น study หนึ่ง study สอง study สาม ที่ต้องทำซ้ำเนี่ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ผลของงานวิจัยเป็นยังไง ในกลุ่มแรกนะคะ นักวิจัยนะคะก็ทำวิจัยกับนักเรียนมหาวิทยาลัย สองร้อยหนึ่ง คนนะคะทำงานวิจัย สิบ สัปดาห์ สิบ สัปดาห์เลย ขอให้นักเรียนเนี่ยเขียนมีให้ดูเนี่ยดิฉันมีการสรุปด้วย เขียนเนี่ย study หนึ่ง สอง สาม ก็งานวิจัยแรกนะคะ นักเรียน สองร้อย กับ หนึ่ง คน ขอให้เขียนนะคะ ทุกวันศุกร์ว่ากลุ่มแรกแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกเขียนเรื่องที่ทำให้หน้ายิ้มหรือว่ารู้สึกดีนะคะ รู้สึกขอบคุณ อันที่สอง กลุ่มที่สอง เขียนเรื่องที่ทำให้หน้าบึ้งนะคะ หรือว่าเขียนเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้น กลุ่มที่สาม เขียนเรื่องทั่วๆไปอะไรก็ได้นะคะ จากเอ่อเวลา สิบ สัปดาห์ผ่านไปส่งงานทุกวันศุกร์ ขอให้เขียนทุกเย็นวันศุกร์เนี่ย พบว่าโดยรวมๆแล้วนะคะ กลุ่มที่เขียนเรื่องดีๆ เรื่องที่รู้สึกอยากขอบคุณนะคะ หรือว่า grateful ความรู้สึก grateful เนี่ย ก็รู้สึกโดยรวมๆรู้สึกดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามองโลกในแง่ดีมากขึ้น รู้สึกว่าชีวิตในอาทิตย์หน้าน่าจะมีเรื่องดีๆรออยู่มากขึ้นนะคะ ในกลุ่มที่บ่นหรือว่าพูดเรื่องแย่ๆ คิดเรื่องแย่ๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ กลุ่มที่สองค่ะ เป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน กลุ่มนี้เนี่ยนักวิจัยบอกว่าเขียนทุกเย็นวันศุกร์เนี่ยมันนานไปกว่าจะได้มาเขียนเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรไปเยอะมาก เขาเปลี่ยนเป็นขอให้เขียนทุกเย็นนะคะ เขียนทุกเย็นเป็นเวลา สิบหก วันหรือว่า สอง สัปดาห์โดยรวม สอง สัปดาห์ผ่านไปที่เขียนทุกเย็น กลุ่มที่เขียนเรื่องที่รู้สึกขอบคุณโลกใบนี้หรือมีความสุขเนี่ยก็รู้สึกว่าอารมณ์โดยรวมดีขึ้นนะคะ ผลการสรุปงานวิจัยอันต่อมารู้สึกอยากช่วยเหลือผู้อื่นตอบแทน แล้วก็อันที่สามรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรับฟังคนอื่นได้ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกอยากมอบสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า emotional support หรือว่าให้การสนับสนุนทางอารมณ์ช่วยเป็นเพื่อนเขานะคะ ในเชิงอารมณ์บางทีไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะ ในชีวิตแค่รับฟังแค่ช่วยให้ให้การให้กำลังใจนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยบอกว่างานวิจัยเนี้ยทำวิจัยกับพฤติกรรมหนึ่งเรียกว่า grateful grateful เนี่ยคือรู้สึกอยากขอบคุณนะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ได้รับความช่วยเหลือจากโลกรอบตัวจากคนรอบตัวหรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเราเป็นผู้รับ เมื่อเรารู้สึกขอบคุณเนี่ยจากความเชื่อในอดีตก็จะบอกว่าเมื่อเรารู้สึกขอบคุณเนี่ยเราจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ ซึ่งนักวิจัยก็อยากรู้ว่าแล้วมีความสุขมากขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะถึงเป็นที่มาของงานวิจัย เขารู้สึกว่าสองสัปดาห์มันน้อยไป มีการทำซ้ำใน study ที่สามนะคะ เห็นไหมคะ study หนึ่ง นักศึกษามหาวิทยาลัย สองร้อย คน study ที่สอง นักศึกษามหาวิทยาลัย เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน อันนี้ทำ อันแรกทำแค่เย็นวันศุกร์ อันที่สองทำทุกเย็น สอง สัปดาห์ ลองทำซ้ำค่ะ ในกลุ่มผู้ใหญ่ หกสิบห้า คนนะคะ ให้ทำซ้ำทุกเย็นเป็นเวลา สาม สัปดาห์ เพื่อดูว่าผลเนี่ยดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะ เราจะมีความเชื่อในวงการสมองว่า เวลาเราทำอะไรซ้ำๆพฤติกรรมใหม่เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องเนี่ยมันจะสร้างนิสัยใหม่ที่ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็ถาวรให้เหตุผลทำไมเป็นอย่างนั้น ก็จะมาจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าเวลาที่เราทำอะไรใหม่เนี่ยสมองจะสร้างเส้นใยใหม่ๆ แล้วกว่าเส้นใยนั้นเนี่ยจะมีการทำซ้ำจนมันค่อยๆอยู่คงทนเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน งานวิจัยที่สามนะคะเป็นผู้ใหญ่ บางคนแต่งงานแล้วด้วยเนี่ยก็ให้ลองทำทุกเย็นเลย เขียนในสมุดเล่มเล็กๆจริงๆเขามีเป็นตารางให้เขียน ยี่สิบเอ็ด วันนะ แต่นี่มักจะใช้เป็นสมุด เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่า สาม สัปดาห์ผ่านไปเขียนขอบคุณทุกวัน คิดแต่เรื่องดีๆทุกวัน โฟกัสแต่เรื่องดีๆเนี่ยพบว่าอารมณ์เสียน้อยลง อารมณ์ดีมากขึ้นโดยรวม ผลที่ตามมาอีกอันนึงคือหลับดีขึ้น หลับสนิท แล้วก็หลับยาวมากขึ้นนะคะ คุณภาพการนอนดีขึ้น อีกอันที่โผล่มาหลังจาก สาม สัปดาห์ผ่านไปนั่นก็คือคนรอบตัวหรือว่าแฟนหรือว่าสามีภรรยาของเขาเนี่ยบอกว่าคนคนนี้น่ารักมากขึ้น นิสัยดีขึ้น ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็รู้สึกว่าสัมพันธภาพดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าวงจรขาขึ้น นั่นก็คือว่าพอเรารู้สึกขอบคุณว่าเอ้ยคนรอบตัวสามีแฟนเราภรรยาเราน่ารักมากเลย เขาช่วยขับรถพาเราไปส่ง เขาทำอาหารอร่อยให้เรา เขาพูดกับเราดีๆ เขาช่วยซักผ้าช่วยพับผ้าช่วยเอาขยะไปทิ้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากทำดีตอบแทน เมื่อเรารู้สึกอยากทำดีตอบแทนเนี่ย คนนั้นก็ยิ่งอยากช่วยเรากลับ เราก็ยิ่งอยากทำดีกับเขามากขึ้น เขาก็ยิ่งอยากช่วยเรากลับ ก็เกิดเป็นวงจรขาขึ้นนะคะ ในชีวิตคู่หรือชีวิตสมรส ก็พบว่างานวิจัยอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมาก คือมีการทำวิจัยทั้งในกลุ่มนักเรียนมหาวิทยาลัย แล้วกลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็สมรสแล้ว ก็พบว่าการที่เขาเขียนเนี่ยเรื่องดีๆทุกวันทุกวันเนี่ยทำให้ชีวิตเขารู้สึกดีขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นิสัยดีขึ้น คนรอบตัวก็ทำดีกับเขามากขึ้น เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ ใน Gallup Survey ด้วยนะคะ มี Survey มาจาก Gallup ด้วยในอเมริกาเนี่ยพบว่า วัยรุ่นอเมริกันแล้วก็ผู้ใหญ่อเมริกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ที่บอกว่าถ้าเขารู้สึกขอบคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มต้นรู้สึกขอบคุณในใจถึงสิ่งรอบๆตัวเนี่ยเขาจะมีความสุขมากขึ้นในขั้น happier หรือว่า extremely happier extremely happier คือมีความสุขขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากทดลองให้เรานำไปทำกัน ทำยังไงมาดูกันค่ะ วิธีที่หนูดีทำหนูดีใช้สมุดจดเล็กๆ จะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราทำในคลาสเรียนจริงๆที่มหาวิทยาลัย Harvard เลยนะคะ อาจารย์ขอให้จดบันทึก จดในสมุดก็ได้หรือจดในคอมพิวเตอร์ก็ได้ ดีเลือกสมุดเล็กๆ ดีก็จะเขียนว่า grateful journal ก็มีปี ในนั้นเนี่ยมันง่ายถึงขนาดนี้เลยค่ะ ดีก็จะสมุดจดในสมุดว่าเนี่ยค่ะ วันนี้ขอบคุณรู้สึก thankful รู้สึกขอบคุณ วันนี้ในวันนี้หนูดีได้ไปเรียนเรื่องการเงินการลงทุนที่ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะคะ ตึกเซ็ตที่รัชดาภิเษก ก็ตลาดหลักทรัพย์เปิดคลาสเรียนให้เรียนฟรี ตอนเช้าหนูได้ไปเรียนเรื่องการบริหารภาษี ตอนบ่ายดีไปเรียนเรื่อง อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ดีก็รู้สึกว่าเออโลกใบนี้ใจดีเนาะ ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยของเราเนี่ยแค่ดีมีบัตรประชาชนไทยหรือเข้าไปเรียนฟรีคุณภาพคลาสนี่ Amazing มากนะคะ ก็อันนั้นก็เป็นตัวอย่าง บางวันดีก็ขอบคุณที่วันนี้ได้กินอาหารอร่อย บางวันได้เจอเพื่อนขอบคุณนะได้เจอเพื่อน บางวันไม่ต้องไปไหนได้นอนขี้เกียจอยู่บ้าน ขอบคุณโลกและจักรวาลนี้มากๆเลยที่ทำให้ Noodee ได้อยู่พักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวอย่างนะคะของคลาสแล้วก็กิจกรรม ซึ่งอยากให้ทุกๆคนค่ะ ไปทดลองทำดูคุณเอาสมุดเล็กๆมา คุณจดบันทึกทุกเย็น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  ต้องบอกว่างานวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องที่อย่าเชื่อ คุณต้องเอาไปทำในชีวิตของคุณจนเห็นผล แล้วคุณค่อยบอกว่างานวิจัยนั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นดีได้นำงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกานะคะ มาให้คนไทยทดลองทำและใช้กันดู Noodee ทำแล้วได้ผลกับตัวเอง และเมื่อคุณทำจดบันทึกเป็นนิสัย ตอนหลังคุณไม่ต้องจดแล้วค่ะ ผ่านไปมันกลายเป็นนิสัยของคุณเอง แทนที่คุณจะโฟกัสสิ่งที่ได้ผลในชีวิต Noodee เวลารถติด แทนที่จะโฟกัสว่ารถติด ตอนนี้เหรอคะ เปิดฟังเอ่อเสียงสวดมนต์บ้าง บางทีก็ฟังเพลง บางทีก็เปิดคลิป YouTube ดู แล้วก็ขอบคุณว่า เฮ้ย รถติดเนี่ยมันก็ดีนะ เราได้มีเวลาที่สามารถเรียนรู้หรือฟังอะไรดีๆ ที่สร้างสมองของเราได้ บางทีแค่เปลี่ยนโฟกัสนะคะ ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลย เพราะฉะนั้นค่ะ สมองเราข้อดีของสมองคือมันโฟกัสได้ทีละเรื่อง การ multitask หรือทำหลายๆอย่างพร้อมกันเป็นไปไม่ได้ สมองโฟกัสได้ทีละเรื่อง ถ้าคุณบังคับตัวเองให้โฟกัสเรื่องที่ดีเนี่ยค่ะเราก็จะย้ายความรู้สึกของเราไปอยู่ในโซนที่ดี แล้วก็เป็นวงจรขาขึ้น ใช้ประโยชน์จากการที่สมองโฟกัสได้ทีละเรื่อง ในการโฟกัสเรื่องดีๆให้ชีวิตของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ เลิกบ่นสักที โฟกัสเรื่องดีๆ แล้วชีวิตจะดีขึ้นมากมายเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลาสหน้าของเรา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หากไม่อยากพลาดคลาสดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe ช่อง Noodee Brainworks ค่ะ